Mister แทรคเตอร์
โอ้ย
ถูกไหมครับ
อะ
ถูกไหม
โอ้ยถูกครับถูกครับถูกกินครับ ไม่ถูกเลยครับ โอ้ย ไม่ขาดเลย
ถ้าไม่ถูกกันไปหา ถ่ายงานดีกว่ามั้ง
ขาดเลยไม่ขาดเลยไม่ขาดเลยไม่ขาดเลย
วันนี้พาไปดูอะไรครับ
ดู control ครับดู control ครับวันนี้โอ้ผิดหวยครับมีหวยครับโมโหครับโมโห
ดูนี่นะใครซื้อมา
ซื้อมาเมื่อกี้นี่ โอ้ ไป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  ถ่ายรูปกันดีกว่า control ครับนี่ control จะพาดู control ดีกว่าครับดูหวยไม่ถูกครับ นี่เป็น control นะครับ แมกมาครับแมกมาครับสามหุนหนึ่งแกนครับ นี่คือห้อง control เรานะครับ
โอ้มีเพียบเลยครับ
เทียบครับ control ครับลูกค้าชอบขนาดไหนครับ เทียบเลยครับ control ครับมาดูด้านนี้ครับ เนี่ย สามหุนสามแกนก็มีนะครับ สามหุนสามแกน เยอะครับสินค้าเราเยอะครับสั่ง ซื้อได้ครับ เรืองศิริแทรคเตอร์โคราชนะครับ สามหุนสองแกนก็มีนะครับสามหุนสองแกน
หกขุนก็มี
มีหกหุนก็มีครับหกหุน หกหุนสองแกนครับมีครับหกหุนสองแกน นี่ครับจะได้ดู ดูโลโก้นะครับโลโก้ เนี่ย หกหุนสองแกนนะครับตัวใหญ่เลยครับตัวใหญ่เลย ลูกค้าชอบครับแล้วแต่ลูกค้าชอบครับหลายแกนครับอันนี้เป็น
หรืออะไรครับ
อันนี้เป็นเอ่อเพลาปั่นครับ ทีสองนะครับเป็น ทีสอง
ตัวเล็กครับ
ตัวเล็กครับอ่าสำหรับ ตัดยงตัดหญ้าครับอ่า ได้
ตัดหญ้าอีกแล้ว
ตัดหญ้าตัดหญ้าก็ได้ครับ เป่าเป่าปั่นแบบโมเตอรี่ก็ได้ครับโมเตอรี่ ครับรถไถเล็กคูโบต้า
หยอด หยอดขี้เกลือได้ไหมครับ
หยอดขี้กงขี้ไก่ได้ครับได้หมดทุกอย่างครับ อ่าอันนี้แผ่นคาร์ดครับ แผ่นคาร์ดแผ่นคาร์ด
อันไหนน่าที่โปรโมชั่นราคาถูก control อ่ะ
control เนาะ control นี่ครับอย่างถูกครับ อ่าเราขายราคาส่งครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับโอ้เราสั่งมาเป็นหมื่นๆชิ้นนะครับ อ่าเผื่อส่งให้ลูกค้าครับอันนี้อย่างดีครับสวยงามครับเราขายราคา พันแปดนะครับ พันแปดครับ
พันแปด
ครับนี่สามหุนหนึ่งแกน อันนี้ลูกค้าสั่งเยอะครับรุ่นนี้ ขายอย่างดีครับส่งออกต่างประเทศครับเมืองลาวครับส่งออกได้ครับ เมืองลาวก็ส่งครับเขมร อ่าเวียดนามครับสั่งซื้อเยอะครับ สั่งซื้อเยอะครับขนาดนี้ ถ้าลูกค้าสนใจสั่งซื้อได้ครับ
มีกระบอกไหมครับ
อีสานเหนือออกใต้ครับมีครับกระบอกมีครับตามมาเลยครับ กระบอกก็มีนี่ครับกระบอกครับ
นี่ของฟอร์ด
อยู่โกดังใหญ่ครับเราเรายังได้ยังไม่ได้ไปเอามาครับกับโกดังใหญ่ครับ นี่กระบอกนะครับเป็นกระบอกใบดันนะครับ เดี๋ยวไป ยกมงยกมันก็ได้ครับ อ่า แล้วก็ control ที่ให้ดูเมื่อกี้ครับ control นะครับ
นี่ก๊อกใหญ่
อันนี้เป็นก๊อกใหญ่นะครับตัวนี้เขาเรียกก๊อกสี่หุนนะครับ สายใหญ่ครับสี่หุน นี่ครับ สายใหญ่ก็จะ แรงขึ้นแต่ว่า แล้วแต่ลูกค้าชอบครับก๊อกเล็กก็มีครับแต่ว่ามัน สินค้าเรายังมาไม่ถึงนะครับยังอยู่กรุงเทพอยู่เลยครับโกดังกรุงเทพครับ จะเหลือแค่ทีมทีครับ อ่าทีมที
ครับ
อ่า
หมด
หมดครับ แล้วจะพาดูสายนะครับสายไฮดรอลิกนะครับแล้วแต่ลูกค้า ความสั้นความยาวนะครับมีหลายครับเยอะครับ
ฝนตกครับ
ฝนก็ตกแล้วครับช่วงนี้ครับ
ตกทุกวันครับ
กำลังรีวิวให้ลูกค้าดูนะครับที่ รับชมเรานะครับอ่า Mr.แทรคเตอร์นะครับ ช่อง Mr.แทรคเตอร์ครับอ่า ถ้าลูกค้าที่ว่าลูกค้าเรานะครับเราจะลดเป็นพิเศษ ขายราคาส่งนะครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นสายไฮตรงงอนะครับเราเรียกครับ อันนี้
งอข้าง
งอข้างครับนี่ครับจะเป็นแบบนี้ ลักษณะนี้ครับ อันนี้ยี่สิบหกนิ้วครับยี่สิบหกนิ้วความยาว อ่าให้นับเป็นนิ้วนะครับมาลูกค้าครับ ยี่สิบหกนิ้วแล้วก็มายี่สิบแปด ยี่สิบแปด
มี ถึงสุดกี่นิ้วครับยาวสุดกี่นิ้วครับ
ครับ ยาวสุดโอ้เยอะครับผมก็ไล่ไม่ถูกครับตามมาเลยครับนี่ครับ ความยาวครับ สามสิบแปดนิ้วสี่สิบ สี่สองสี่สี่ครับความยาวครับไล่มาเรื่อยๆครับ มานี่เลยครับ
โอ้ร้อยยี่สิบนิ้วนะครับ
ร้อยยี่สิบนิ้วครับสูงสุดครับยาวเลยครับร้อยยี่สิบนิ้วครับ นี่ครับยาวเลยนะครับร้อยยี่สิบนิ้ว เดี๋ยวดึงให้ดูครับ ถ้าสนใจนะครับ สั่งซื้อได้นะครับ นี่ครับความยาวครับ ความยาวนะครับ
โอ้
อย่างยาวครับอย่างยาวครับ ยาวเลยครับลูกค้าครับ อันนี้หนึ่งร้อยครับ ร้อยสิบนิ้วครับ ร้อยยี่สิบครับร้อยยี่สิบยาว ยาวสุดครับร้อยยี่สิบนิ้วนะครับ
นี่อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นสินค้าของเราครับโกดังในโกดังนะครับชั้นสองเนาะเป็นลูกพวกลูกสูบครับ อ่าหกพันหกแท้ครับอ่าพร้อมพร้อมแหวนครับในชุด
อ๋อ
มีหกพันหกหกหก หกหนึ่งศูนย์ หกเจ็ดศูนย์ครับ
ท่านผู้ชมอยากดูไหมครับ
นี่ครับ อ่า
อยากดูคอมเมนต์มาครับ
ถ้าอยากดูก็คอมเมนต์มาในช่องของเรานะครับ อาร์ พี Tractor นะครับ
อันนี้เราอุบไว้ก่อนครับ
ครับในช่อง YouTube ของเรานะครับที่เรา อ่า โฆษณาให้ดูครับ
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ
เปิดให้ดูครับเปิดให้ดูนะครับ
ดูไปก่อน
อ่าอันนี้เป็น ครับ เป็นลูกสูบนะครับ
แพ้ครับ
แท้ครับหกพันหกนะครับ
อย่าเพิ่งเปิดครับอย่าเพิ่งเปิดครับอุบไว้ก่อนครับ
อย่าเพิ่งเปิดใช่ไหมครับ อุบไว้ก่อนเนาะเอาไว้ก่อนครับโอ้ครับ เดี๋ยวรอให้คลิปต่อไปนะครับอ่า
ติดตามกันมาเยอะๆครับ
ติดตามมาครับเพราะว่า
กดไลค์กดแชร์
วันนี้ ฝนตกครับก็เลย
มืดๆหน่อยนะครับ
มามืดๆหน่อย
แสง
ให้รีวิวของในโกดังของเราครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ แค่ถ่ายให้ดูครับมาครับ ห้องห้องนี้
เดี๋ยว
อ่า
เราจะไปทำแสง
อันนี้ก็จะเป็นสินค้าของเรานะครับอ่าจะเป็น กรองโซล่านะครับกรองโซล่าหกพันหกแท้นะครับ แบบแท้ครับเราจะให้ดูครับตัวสินค้าของเรานะครับ ลูกค้าสนใจก็สั่งซื้อได้ครับต่างอำเภอต่างจังหวัดนะครับเราส่งให้ได้ครับ อ่าส่งแฟกก็เขาไม่เกินสิบโลนะครับอ่าถ้าเบาๆอย่างนี้ก็พอได้นะครับ สั่งสิบลูกยี่สิบลูกคงอาจจะไม่ถึงครับ สั่งซื้อได้นะครับ สินค้าเราเยอะครับ
ยี่ห้อนี้ก็มีครับ
อันนี้มาเข้ามาครับ จะเป็นมีหมดแล้วครับกองไฮคูโบต้าสามสี่ครับมีทุกอย่างครับ
โอ้อะไรอ่ะ
สินค้าเรา นะครับ
ท่อไอเสีย
อันนี้ท่อไอเสียครับฝั่งนี้ครับจะเป็นท่อไอเสียนะครับ คูโบต้านะครับเป็นคูโบต้า ท่อไอเสียบวกแป๊บครับมีแป๊บครับท่อไอเสียบวกแป๊บ คูโบต้าจะมีแป๊บครับ หน้ากากครับหัวแตงโมครับนี่ครับมีหมดครับ หน้ากาก
สักการะ
สักหลาดครับพวกนี้ขานตรงขานสามขานหกขานเจ็ดครับอ่าสักหลาดทับท้ายครับ
โอ้โห สูงท่วมหัวเลยครับ
ครับ สินค้าเราเตรียมไว้ขายครับออกพรรษานะครับเพราะว่าตรงนี้ไม่ใช่หน้าขายเท่าไหร่ครับ เราก็มารีวิวให้ลูกค้าเราดูครับว่า ถ้าสั่งมาเราพร้อมส่งให้ได้ครับสั่งซื้อได้หรือว่ามาซื้ออยู่ที่ร้านเราก็ได้นะครับ เรื่องสิริแทรคเตอร์โคราชนะครับพวงมาลงพวงมาลัยมีหมดครับ พวงมาลัยรถไถครับมีครับ อ่า อันนี้วงใหญ่ครับอันนี้วงใหญ่นะครับ วงใหญ่ครับ สั่งซื้อมาได้ครับวงใหญ่ อ่าแล้วจะเป็นวงเล็กครับวงเล็กก็มีนะครับวงเล็กครับ นี่ครับวงเล็ก วงเล็กกระทัดรัดครับส่วนมากวงเล็กครับ
ครับสำหรับสายซิ่งครับ
ครับ
วงเล็ก
วงเล็กครับกระทัดรัดเลยครับ วงเลี้ยวเลี้ยวอะไรครับ อย่างดีครับ สั่งมาจากกทมครับ โรงงานใหญ่เรานะครับหนึ่งเต็มครับ พวกนี้ก็จะเป็น เอ่อกองตัวบนครับเอ่อตัวบน กองแก้วนะครับกองตัวบนนะครับ อ่าอันนี้ รุ่นหกสี่ศูนย์ครับจะเป็นลูกใหญ่ ก็เป็นลูกเล็กก็หกพันหกห้าพันนะครับจะเป็นขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะครับสินค้าครับ นี้ก็จะเป็น กองเครื่องนะครับกองเครื่องหกพันหกครับ กองเครื่องหกพันหกที่ให้ดูนะครับ นี่ครับ หกพันหกนะครับกองเครื่อง จะเป็นลักษณะนี้ครับกล่องอย่างนี้ครับ แบบนี้ครับกองเครื่องหกพันหกนะครับ
ครับเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ ชุดกระบอก
ครับกลับ
กลับไปดูกระบอกก่อนครับ
กลับไปดูกระบอกแป๊บนึงครับ เป็นกระบอกครับ
อยากดูอะไรครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ
ครับคอมเมนต์ได้นะครับช่วงนี้ฝนตกแรงมากเลยครับโคราชครับ ฝนตกอย่างแรงครับ โคราชนะครับ ขายไฮเยอะแยะครับลูกค้าครับสั่งมาได้ครับตรงลงกระทะล้อครับมีหมดครับ เดี๋ยวกลับมาดูกระบอกนะครับกระบอก กระบอกนะครับ
อันนี้อะไรนี่
นะครับ นี่จะเป็นกระบอกเอ่อ สี่สิบห้าครับตักตูดนะครับอ่า เอาไปยกองยกอ้อยได้ครับยกมงยกมันครับ นี่ครับ กระบอกตอนนี้สินค้าครับ นี่อ่าเปาดูในห้องครับแป๊บนึงครับในห้อง ห้องสินค้าเราครับอ่า ตัวนี้ก็เป็น
เผาผลาญเจ็ด
เผาผานเจ็ดของเรานะครับเผาผานเจ็ดอ่า ไม่ใช่ว่ามีตัวเดียวนะครับฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นก็มี เดี๋ยวเราให้ดูครับเราให้ดูอันนี้สปริงคัดท้ายนะครับ สปริงคัดท้ายเพิ่งมาครับนี่ครับเพิ่งมา สองรถครับ สองรถหกล้อนะครับ
มีกี่ขนาดครับ
อ่ามีขนาดนี่แหละครับอันนี้สีขาวอันนี้สีออกสีสี สีเขียวหน่อยครับโอ้สวยงามครับ นี่ครับอ่าหลายหลายราคาครับหลายราคาอันนี้ราคา
นู่นนู่น
ร้อย
จัมโบ้จัมโบ้จัมโบ้
อ่าจัมโบ้เนาะจัมโบ้ก็จะมี
มีจัมโบ้ด้วย
มีจัมโบ้ครับสีเหลืองครับจัมโบ้ใหญ่ครับ นะครับสามขนาดนะครับหลายขนาดครับหน้าบ้านก็มีครับพวกทีม ที เอ็ม ทีมทีครับอ่านี่ ปล่อยให้ดูนะครับ พวกโซ่ก็มีครับโซ่รถกงรถเกี่ยวครับโซ่ <coughs> เอ่อหลายครับ อ่า เบอร์ร้อยอ่า
มีตั้งแต่เบอร์ห้าสิบ
ครับห้าสิบอ่าขึ้นไปครับถึงเบอร์ร้อยร้อยยี่ครับอ่า
ถึง ร้อยยี่
โซ่รถกงรถเกี่ยวครับ นี่ครับ
นี่โซ่รถเกี่ยวครับ
มีรถเกี่ยวครับ
ขายได้เฉพาะฤดูกาลเท่านั้น
ครับ เลือกครับสั่งมาได้ครับลูกค้าครับสำหรับลูกค้าเราลดพิเศษครับ
ฤดูเก็บเกี่ยวครับ
ครับ ลูกค้าเราครับ นี่เป็นเราครับเราเยอะแยะครับ เราคาร์ดครับ ที สี่ ครับ ที่เราอ่ายง YouTube ไปให้ดูแล้วครับนี่เป็น ที สี่ ครับ
ย้อนกลับไปดูกันได้ครับ
ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ในช่องของเรานะครับ Mr.แทรคเตอร์นะครับ อ่าเรามีช่องให้ดูนะครับเอ่อเข้าไปดูไปชมได้นะครับ อันนี้จะเป็น ที เจ็ดครับตัวใหญ่นะครับ ตัวยาว ตัวใหญ่นะครับ
ขอทางครับขอทางครับ
ตัวข้างนะครับ ไปเอาโอ้ลูกค้ามาแล้วครับอ่ากำลังจัดของครับ ลูกค้าเริ่มมานะครับ เอาพันเจ็ดครับเอาพันเจ็ดนะครับ เอาพันเจ็ดบัวบงบัวผานครับเยอะแยะครับ
ออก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 
นี่ครับ มาเดี๋ยวจะมาอีกครับ
นี่เขาสั่งไว้ทำอะไรมากมาย
โอ้ลูกค้าสั่งแต่ละทีนี่สั่งเยอะครับ
ใหญ่โตมโหฬาร
เป็นร้อยสองร้อยครับ มาแต่สีตรงสีธาตุก็มีครับ
อ๋อ
มาต่างจังหวัดครับต่างอำเภอครับ สั่งเยอะครับ มีครับดุมคัดทงคัดท้ายมีก็เรียกพร้อมครับอ่าถ้าลูกค้าสนใจก็
สั่งมาอีกสักร้อยอันนะครับดุมพัดท้ายครับหมดแล้วครับ
นะครับ สั่งมาสั่งมาแล้วครับกำลังกำลังตามมาครับ
เอามาสักร้อยนะครับมันไม่พอขายครับ
ลูกค้า เดี๋ยวลูกค้าครับ ไม่พอขายครับเออเป็นโซ่ โอ้เยอะแยะครับเออเสนอไม่เยอะไม่ บาทไม่ไหวครับอันนี้ก็เป็นโซ่ฟอร์ดครับโซ่ฟอร์ด
ขอทางครับขอทางครับ โอ้ขายได้แล้วครับสายใครไปแล้วครับ
โอ้สายไฮไปได้ครับขายได้นะครับโอ้โห
หิวไปแล้วครับ เออ
ลูกค้าเราเรื่องอ่ะ
วันนี้ก็จะรีวิวแบบวุ่นวายหน่อยนะครับ
ครับ วุ่นวายนิดนึงครับ ก็สินค้ามันเยอะครับแบบเร็วๆเร่งด่วนนะครับ
เร็วๆนะ
ก็ขอโทษลูกค้าด้วยนะครับ เพราะว่าสินค้าเรามันเยอะมันมันไม่ค่อยมีที่เก็บก็อาจจะไม่เพียงพอครับ
อยากให้เรา
ก็จะเป็นรกๆหน่อยนึงครับ
อยากให้เราเจาะจงอะไรชิ้นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ
ครับคอมเมนต์มาได้ครับ
เราจะรีวิวให้อย่างละเอียดครับ
ครับผม อันนี้ก็เป็นโซนจระบงจระบีครับระบงน้ำมันเนาะ น้ำมันครับมีเยอะแยะครับ มาครับ สั่งมาได้ครับครับ ถ้าอยาก ให้เราช่อง Mr.แทรคเตอร์ครับ อ่าจะให้รีวิวสินค้าตัวไหนนะครับ ก็ อ่าคอมเมนต์มาได้ครับ จากช่องอ่า Mr.แทรคเตอร์ของเรานะครับ ช่อง YouTube ของเราครับ ที่เราได้อ่าถ่ายทำให้ดูไปครับ คลิปนี้ก็รีวิวให้ดูแค่นี้ครับเอ่อเผื่อขาดตกบกพร่องสิ่งใดก็ขอให้ลูกค้าได้อ่าคอมเมนต์มานะครับเอ่อผมก็จะ อ่า ติชมมาอ่า ถึงดีไม่ดียังไงก็ติชมมาได้ครับ จากช่อง Mr.แทรคเตอร์ครับ จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ